สนับสนุนโดย ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะคะพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบกับดิฉันเจรนุช โรจนเสถียรค่ะ
และดิฉันอรดาเผ่าวิบูลย์ค่ะ
หลากหลายเรื่องราวทางธุรกิจที่จะมาจับกระแสกันและเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ในเกาะเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจวันนี้ เป็นเรื่องราวของธุรกิจชุดแฟนซีค่ะ
ใช่ค่ะ ธุรกิจชุดแฟนซีก็ถือว่าเป็นอีกธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่ดิฉันอยากจะดูก็คือวันนี้คุณธนชนันนั้นจะแต่งชุดแฟนซีมาให้พวกเราดูด้วยหรือเปล่าเนี่ยละสิ
นั่นนะสิ นั่นนะสิคะเดี๋ยวต้องติดตามกันในช่วงสุดท้ายนะคะสำหรับเกาะเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจกับคุณธนชนันท์สุขสุคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของตลาดสมาร์ทโฟนกันบ้าง
ค่ะ
แบรนด์นี้หลายๆคนคงจะเคยได้ยิน BenQ
ค่ะ
ยังเคยได้ยินอยู่ไหมคะจำได้ไหมคะดิฉันเคยซื้อใช้เลยด้วยนะคะเขาหายไปนานมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาแล้วนะคะ
ยังเคยได้ยินอยู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใช่ใช่
มีการทุ่มงบประมาณเพื่อการเปิดตัวสมาร์ทโฟน
ค่ะ
รองรับ สี่จี แบบถนอมสายตาด้วยนะคะ
โอ้
แล้วก็มีการตั้งเป้าว่าปีนี้จะขายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องทีเดียวค่ะ นายภัทรกร พรสิริทิเวช ผู้จัดการใหญ่ประจำประเทศไทย บริษัท BenQ ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่าการกลับมาจับตลาดสมาร์ทโฟนอีกครั้งนะคะ เพราะว่าเทรนด์ ไอ ที กำลังกลับมาอีกครั้ง ก็ส่งผลให้การแข่งขันในตลาดนั้นสูงขึ้น ซึ่งได้ตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องภายในสิ้นปีนี้ด้วยหลังจากที่หยุดทำตลาดสมาร์ทโฟนไปประมาณ สี่ ปีก็กลับมาจับตลาดอีกครั้ง นอกจากนี้ยังวางแผนที่จะบุกตลาดสมาร์ทโฟนในตลาดเอเชียต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้วางงบทำการตลาดไว้ที่ สิบ ล้านบาท เชื่อว่าคุณภาพของสินค้าจะสามารถแข่งขันกับแบรนด์จีนที่เข้ามาทำตลาดในปีนี้ได้ โดยมีการชูจุดเด่นในเรื่องของฟีเจอร์ที่มีศักยภาพไม่แพ้เครื่องราคาสูงแบรนด์อื่นๆ สำหรับรุ่นที่เปิดตัวเป็น BenQ เอฟ ไฟว์ แอล ที อี Smartphone มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสี่ KitKat หน่วยความจำ สิบหก กิกะไบต์ รองรับการเชื่อมต่อแบบ สี่จี หน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี ความละเอียดของกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล ราคาเนี่ย โอ้โห ราคานี่ดีเลย อยู่ที่
ค่ะ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะตากล้องเราถึงจะหันมาเลยนะคะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการขายแบบ อีคอมเมิร์ซด้วยนะคะ ผ่านเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังอย่าง Lazada เพื่อที่จะขยายช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็ยังร่วมกับโอเปอเรเตอร์หน้าร้าน ไอ ที และเคาน์เตอร์มือถือ เพื่อที่จะครอบคลุมทุกช่องทางเลย นี่ก็คือการกลับมา
ค่ะ
return นะคะของ
ค่ะ
BenQ นะคะในตลาดสมาร์ทโฟนนั่นเอง
หยุดไปตั้งสี่ปีนะคะมิน่าหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรค่ะ
ค่ะ
แต่เจ้านี้นะคะยังไงก็ไม่หายหน้าหายตา แล้วก็แต่ละวันนั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานั่นก็คือ Samsung นั่นเองค่ะ ล่าสุดเองนะคะ โชว์ความเก๋าความเก๋ของ S Pen นะคะ ตอนนี้เนี่ย S Pen ที่มาพร้อมกับตัว Samsung Galaxy Note สี่ นะคะที่มีการออกใหม่เนี่ยมีการพัฒนาทำให้สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนปากกาจริงเลยค่ะ หรือว่าไม่ไม่ก็ใกล้เคียงเนี่ยนะคะ นอกจากนี้เองค่ะมีการปรับปรุงแล้วก็มอบประสบการณ์การจดบันทึกแล้วก็ขีดเขียนแบบไร้ขีดจำกัดมากขึ้นไปติดตามกันเลยค่ะ
ล่าสุดบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมได้จัดงานเปิดตัว Samsung Galaxy Note สี่ สมาร์ทโฟนที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลกพร้อมกับนำเสนอปากกา S Pen ใหม่อีกหนึ่ง device ที่สามารถโชว์การจดบันทึกและขีดเขียนด้วยลายมืออีกครั้งกับความสามารถอันโดดเด่นเหนือชั้นพร้อมเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร โดยมีมิสเตอร์ยงซองจรประธานและนายวิชัยพรประตั้งรองประธานธุรกิจโทรคมนาคมและไอทีบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์จำกัดร่วมเปิดงาน ทั้งนี้นายวิชัยพรประตั้งเปิดเผยว่า Samsung Galaxy Note สี่ ถือเป็นนวัตกรรมบนความคลาสสิกที่ให้การขีดเขียนด้วยลายมือกลับมาอีกครั้งและยังได้รับการพัฒนาปรับปรุงให้เหมือนกับปากกาจริงมากขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์การจดบันทึกที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาและยังช่วยสะท้อนตัวตนของผู้ใช้อีกด้วย
วันนี้ตลาดตอบรับอย่างชัดเจนแล้วนะครับ แล้วก็หน้าจอใหญ่ขนาด ห้าจุดเจ็ด นิ้วตอนนี้เนี่ย อันนี้เป็น Quad Core เอช ดี หมายถึงว่าความคมชัดสุดยอดที่สุดในตลาดนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่basic ของหน้าจอใหญ่หรือว่าความคมชัดแค่นั้นมันเนี่ย S Pen เป็นอีกหนึ่งอันที่แฟนโน้ตนะครับติดตามมาตลอดเนี่ย แล้ววันนี้ Note สี่ สร้างนวัตกรรมบน S Pen อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง S Pen จะสร้างความแตกต่างของการใช้สมาร์ทโฟนได้อย่างสนุกมากขึ้น ใช้ทุกอย่างให้มันได้เต็มที่มากขึ้นครับ
พร้อมกันนี้ซัมซุงยังได้เชิญศิลปินที่เป็นนักวาดภาพชื่อดังแห่งยุคอย่างครูปาน โอฟูตอง ซันเต๋อที่มาโชว์วาดลวดลายด้วย S Pen กันแบบสดๆพร้อมเหล่าคนดังและผู้นำทางความคิดจากหลากหลายสาขาอาชีพที่ชื่นชอบ Samsung Galaxy Note ร่วมงานอย่างคับคั่ง
ค่ะจุดเด่นสำหรับซัมซุงเองเนี่ยนะคะก็คงจะหนีไม่พ้นปากกา S Pen เพราะว่าเจ้าอื่นๆเนี่ยไม่มีนะคะแล้วก็การใช้ในดิฉันเคยมีประสบการณ์ดีจริงๆค่ะคุณแจนค่ะเหมือนเราใช้ปากกาจริงๆเลย
ค่ะ อืม ประสบการณ์ตรงมากๆเลยมิน่าถึงใช้พรีเซนเตอร์ที่เป็นศิลปินทั้งนั้นเลยคือมันอาจจะสามารถวาดได้บนสมาร์ทโฟนแล้วออกมาเหมือนจริงมากๆด้วย
ตรงมากเลยค่ะ ค่ะ ได้อย่างนั้นเลยจริงๆนะ
โอ้โห สุดยอดเลยเทคโนโลยีไปไกลจริงๆนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของธุรกิจในต่างประเทศบ้าง วันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องของธุรกิจสายการบินกัน จะเป็นยังไงไปติดตามใน
ค่ะ
World Business Roundup ค่ะ เริ่มกันที่สายการบิน Air Shuttle ของนอร์เวย์นะคะ เตรียมลดอายุเฉลี่ยของเครื่องบินให้เหลือไม่ถึง สี่ ปีค่ะ โดยได้รับการเปิดเผยจากประธานบริหารของสายการบิน Air Shuttle ของนอร์เวย์นะคะ ได้เปิดเผยว่า Air Shuttle จะลดอายุเฉลี่ยของเครื่องบินให้เหลือไม่ถึง สี่ ปี ทางทางที่เฉลี่ยอายุของเครื่องบินพลเรือนทั่วโลกจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ปีค่ะ โดยทางบริษัทจะสรรหาเครื่องบินรุ่นใหม่เข้ามาทดแทน เพราะเหตุผล สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ประหยัดค่าเชื้อเพลิง และบรรเทาภาวะโลกร้อน การสั่งเครื่องบินขนาดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ จะช่วยให้ Air Shuttle ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำหมายเลขสามของยุโรป ในแง่ของจำนวนผู้โดยสารบรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อหัวของผู้โดยสารลงได้ร้อยละ สามสิบ จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Air Shuttle ซึ่งขณะนี้มีเครื่องบินอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ลำค่ะ ถือว่าเป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดของยุโรป ที่มีคำสั่งซื้อเครื่องบินจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ลำ จาก Boeing และ Airbus ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านายจอซึ่งเป็นประธานบริหารของสายการบินนี้ก็บอกว่าเครื่องบินใหม่ใช้เชื้อเพลิงน้อย รวมไปถึงค่าใช้จ่ายก็น้อยกว่าในการบินนะคะ แล้วก็มีการกล่าวเพิ่มเติมว่าการควบคุมการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และสภาพภูมิอากาศโลกก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมสำหรับการทำธุรกิจด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ China Aviation Supply Holding Company แล้วก็ Airbus นะคะล่าสุดได้มีการลงนามร่วมกันในการสั่งซื้อเครื่องบิน Airbus ตระกูล เอ สามสองศูนย์ ทั้งหมด เจ็ดสิบ ลำด้วยกันค่ะสำหรับ China Aviation Supply Holding Company และ Airbus นะคะก็ได้มีการลงนามข้อตกลงทั่วไปในการสั่งซื้อเครื่องบินตระกูล Airbus เอ สามสองศูนย์ เจ็ดสิบ ลำ ซึ่งการลงนามในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการตอกย้ำถึงมิตรภาพที่ดี ระหว่างสายการบินในประเทศจีนแล้วก็ Airbus ที่นำไปใช้ดำเนินการทั้งกับสายการบินในประเทศแล้วก็สายการบินต้นทุนต่ำสายการบินสายการบินระดับภูมิภาครวมถึงสายการบินระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งในปัจจุบันค่ะเครื่องบิน Airbus ที่ให้บริการโดยผู้ดำเนินการจากประเทศจีนนั้นมีมากกว่า หนึ่งพัน ลำด้วยกัน โดยในระยะเวลาอีก ยี่สิบ ปีระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก Airbus ก็ได้คาดการณ์ว่าประเทศจีนนั้นจะมีความต้องการเครื่องบินในเชิงพาณิชย์ที่มีที่นั่งกว่า หนึ่งร้อย ที่นั่ง รวมกับเครื่องบินบรรทุกสินค้าลำใหม่ทั้งหมดร่วมกว่า ห้าพันสามร้อย ลำด้วยกันนะคะ ปัจจุบันเครื่องบินของ Airbus นั้นก็ได้บริการสายการบินในประเทศจีนกว่า สิบหก สายการบินค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของ Airbus นะคะในการที่ไปเจาะธุรกิจในประเทศจีน
ค่ะ เห็นแล้วอยากไปเที่ยวเลยนะคะ ตอนนี้มีการพัฒนาขึ้นไปมากมายจริงๆ โดยเฉพาะชั้น
ค่ะ
business class เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนี้แทบจะแบบเรียกได้ว่าแต่ก่อนก็สบายอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้มันอีกหนึ่งระดับเข้าไปอีกนะคะ
ค่ะ ซุปเปอร์สบายเลยทีเดียวนะคะค่ะ
ซุปเปอร์สบายเลยจริงๆ ถ้ามีเงินที่จะสามารถ afford ได้ดิฉันก็อยากจะไปเหมือนกัน ตอนนี้ยัง
ค่ะ
economy อยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเบรกกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาใน Tech on Time วันนี้คุณจรรัตนเวโรจน์ยังคงอยู่ที่งาน ซี Tech ซึ่งเป็นงานแสดงนวัตกรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยังไงกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
จิตวิญญาณนักแข่ง เครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดแปด มาตรฐาน Brit Dynamic เอ็ม จี ซิกซ์ ยนตรกรรมสายพันธุ์อังกฤษ
ฝากเคลียร์งานเก่าขอบ่ายสองค่ะ
Neck and Shoulder รับบูสตราเสือ สูตรร้อนช่วยบรรเทาการปวด เมื่อย ตึง ของกล้ามเนื้อคอและไหล่ พร้อมให้กลิ่นหอม Neck and Shoulder รับบูสตราเสือ สูตรร้อนผ่อนคลายได้ทุกที่ทุกเวลา
ว่าบ้านผมแรงแล้วนะ แต่ว่าเน็ตทรูแรงกว่าจริงๆ เอาจริงๆ สิบห้าเมกเร็วขึ้นราคาเดิม สุดคุ้ม เน็ตทรูเท่านั้นที่ให้บ้านคุณได้
สิบห้าเมตรราคาเดิม จัดไป
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้พอ
หนึ่งหกแปดหก
วันนี้เรามาอยู่กันที่ภาคใต้ที่ท่าเรือดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ที่เกาะสมุยครับ กลางทะเลแบบนี้สัญญาณจะเป็นไง ไปดูกันครับ
ใช่ได้จริงเหรอ
จริงนี่
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ชักเปรี้ยเลยคลื่นอย่างแรง
หมายถึงคลื่นทะเลใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่คลื่นถุงแม่สาจีนี่แหละ
สัญญาณ
เอาละครับกลางทะเลใช้ได้มาดูกันว่าสัญญาณบนเกาะสมุยจะเป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับพี่ยังไงมาแล้ว
โหเน็ตแรงส่งวิดีโอเร็วมาก
ว้าวมี สี่จี ด้วยใช่และมี สี่จี ครอบคลุมมากที่สุดในไทย ทั่วภาคใต้พิสูจน์แล้วโทรชัดเน็ตแรงจริง True Edge เครือข่าย สามจี ที่หนึ่งของเรา
เวลาไปซื้อกาแฟ True Coffee บอกเลยครับ คุณเป็นลูกค้า True Black Card ซึ่งพิเศษมาก ดูดีๆครับ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งหรือเลือกส่วนลดก็ได้ ตลอดปีนี้เลยครับ พิเศษเฉพาะ True Black Card เท่านั้น จะบินแต่ละทีต้องพร้อมนะครับ สัมภาระพาสปอร์ตและ True Card ลูกค้า True Card รับฟรีเครื่องดื่มหรือเมนูแบบเซ็ตถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เดินทางอย่าลืมบัตร True Card นะครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของ Business Watch นะคะจับกระแสธุรกิจค่ะ ช่วงนี้เช่นเคยนะคะ Tech on Time กับคุณจรรัตนเวโรจน์วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่งาน ซี เทค ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าคุณจรจะเอาอะไรมาฝากพวกเรานั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
Tech on Time สวัสดีครับ เมื่อวาน Tech on Time ของเรานะครับ ได้พาคุณไปรู้จักกับงานแสดงเทคโนโลยีระดับโลกที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น งานมีชื่อว่า ซี เทค สองพันสิบสี่ วันนี้นะครับเราจะหยิบเอาเทคโนโลยีที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆ มาฝากคุณผู้ชมกันครับ ในงาน ซี เทค สองพันสิบสี่ สิ่งที่ดูจะเป็นจุดสนใจให้กับผู้ที่เข้าชมงานได้ไม่น้อยนั้นก็คือ หุ่นยนต์เชียร์ลีดเดอร์ตัวน้อยๆที่แสนน่ารักทั้ง สิบ ตัวนี้แหละครับ ได้ออกมาโชว์การเต้นรำกันอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งเจ้าหุ่นยนต์เชียร์ลีดเดอร์เหล่านี้นั้นก็เป็นผลงานของ Murata Manufacturing Company Limited Murata Cheerleaders นี้นะครับเป็นกลุ่มหุ่นยนต์ขนาดเล็กที่ใช้เทคโนโลยีตรวจจับและสื่อสารรุ่นล่าสุด รวมถึงเทคโนโลยีควบคุมแบบกลุ่มขั้นสูง เพื่อให้สามารถเต้นระบำได้อย่างพร้อมเพรียง และสอดประสานกับจังหวะได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้ มันก็ยังมีความแตกต่างไปจากรุ่นก่อนๆนะครับ อย่างมูราตะบอยหุ่นยนต์นักปั่นจักรยาน และมูราตะเกิร์ลนักปั่นจักรยานล้อเดียว ก็ต้องเนื่องจากว่ามูราตะชีลีเดอร์สนั้นไม่ได้เคลื่อนไหวบนล้อ แต่พวกมันเคลื่อนไหวอยู่บนลูกบอลครับ ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีกับประเทศญี่ปุ่น เราจะต้องพูดถึงเรื่องราวของหุ่นยนต์อย่างแน่นอน และนอกเหนือจากเจ้าหุ่นยนต์ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ ยังมีหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ จริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเดียวหรอกนะครับที่น่าสนใจ แต่ในงาน ซี เทค นั้นยังมีหุ่นมากมาย ที่มาแย่งความสนใจจากผู้เข้าชมงานไปเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นหุ่นเทสรัส ที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ทั้งการวิ่งและคำรามด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน หรือจะมาดูทางเจ้าหุ่นยนต์หน้าตาคล้ายๆขาตั้งกล้องตัวนี้ครับ เป็นหุ่นยนต์ตีปิงปองจากออมรอน ที่สามารถโต้ตอบกับมนุษย์โดยคำนวณจากพื้นฐานการตอบโต้ของมนุษย์ที่เล่นอยู่กับมันนั่นเอง อัจฉริยะจริงๆ Tech on Time นั้นยังมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ จากงาน ซี เทค สองพันสิบสี่ อีกมากมายนะครับ สามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมและดูย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ ดูย้อนหลังได้แต่ดูย้อนหน้าไม่ได้นะครับผม ส่วนวันพรุ่งนี้ Tech on Time นั้นยังมีไฮไลท์จากเทคโนโลยีที่น่าสนใจจากงาน ซี เทค มาฝากเพิ่มเติม แล้วกลับมากระตุ้นหัวใจเทคโนโลยีกับผมได้ใหม่กับ Tech on Time ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ Tech on Time.
ดูย้อนหน้าต้องมาดูที่นี่ต้องดูที่ Business Watch
ใช่ค่ะ และพรุ่งนี้สามารถดูย้อนหน้าสำหรับงาน ซี เทค ได้ด้วยนะ
<laughs> ได้เลยค่ะ ติดตามเรื่องราวของนวัตกรรมที่ญี่ปุ่น โอ้โห
ค่ะ
แต่ละอย่างเขาเจ๋งจริง
อ่า
หุ่นยนต์นี่มีมากมายจริง แต่เขาบอกว่าประเทศที่มีหุ่นยนต์มากที่สุดนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ประเทศจีนนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะจีนนี่อะไรอะไรก็มากกว่าเขานะคะ
นะคะ จริงๆนะคะ เอาล่ะ ช่วงนี้มีข่าวดีจาก True Online มาฝากกันค่ะ
โทรศัพท์บ้านจาก True Online ตอนนี้มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าใหม่ ให้คุณได้โทรฟรีไม่จำกัด ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง หกโมงเช้า เมื่อโทรหาโทรศัพท์บ้าน True และโทรศัพท์มือถือ True Move สมัครฟรีวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้
และสำหรับในช่วงนี้นะคะ สายการบินบางกอกแอร์เวย์สเปิดจองซื้อหุ้น ไอ พี โอ อยู่พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ
สายการบินบางกอกแอร์เวย์สเปิดจองซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนหรือ ไอ พี โอ ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ผู้ที่สนใจสามารถจองซื้อได้ที่สำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศของธนาคารกรุงเทพ ยกเว้นสาขาไมโคร ธนาคารกสิกรไทย กรุงไทย ไทยพาณิชย์ และ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ตามวันและเวลาทำการของแต่ละสาขาสำหรับการจองซื้อของรายย่อยในวันแรก หุ้นบางกอกแอร์เวย์สได้รับความสนใจเป็นจำนวนมาก อาจทำให้ต้องปิดรับจองซื้อหุ้นก่อนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมหากจำนวนหุ้นที่จองซื้อเท่ากับหรือสูงกว่า สองจุดห้า เท่าของจำนวนหุ้นทั้งหมดที่มี หรือเท่ากับหรือสูงกว่า สองร้อย ล้านหุ้น นักลงทุนที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกแอร์เวย์ส ดอท คอม สแลช ไอ อาร์
ช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามเกาะเรื่องเด่นประเด็นธุรกิจกับคุณธนชนัยวันนี้นำเสนอเรื่องราวของธุรกิจชุดแฟนซีนะคะจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากกันหลังจากที่กรุงเทพของเราเนี่ยค่ะเป็นไมซิตี้แล้วก็มันจะมีเทศกาลหุ่นโลกกรุงเทพ
ค่ะ
สองพันสิบสี่ เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวลองไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
นายจิรุต อิสรางกูล ณ อยุธยา รองผู้อำนวยการสายงานบริหารและสนับสนุนกลยุทธ์สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ทีเซป ได้เปิดเผยถึงการสนับสนุนการจัดงานเทศกาลหุ่นโลกกรุงเทพ สองพันสิบสี่ ว่าทีเซปให้การสนับสนุนคณะผู้จัดงานเทศกาลหุ่นโลกในการเยี่ยมชมความพร้อมของพื้นที่จัดงานที่บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์ สนับสนุนค่าลิขสิทธิ์การจัดงานการจัดประชุมสัมมนาและกิจกรรมต่างๆที่สำคัญของงานในครั้งนี้ตลอดจนให้การต้อนรับคณะผู้ร่วมงานจาก แปดสิบ ประเทศทั่วโลกซึ่งนับเป็นโอกาสอันดีของกรุงเทพมหานครในฐานะเมืองไมซ์ซิตี้ที่จะได้นำเสนอถึงศักยภาพความพร้อมด้านสถานที่จัดงานการเป็นศูนย์กลางในการดำเนินธุรกิจตลอดจนมาตรฐานและบุคลากรของธุรกิจไมซ์ที่รองรับการจัดงานระดับเมกะอีเวนต์
แน่นอนในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าคนต่างประเทศที่เข้ามากว่า สามหมื่น คน ทั้งผู้แสดงผู้ที่เป็นแฟนประจำของงาน World Carnival ที่จะเข้ามาด้วยเนี่ย ก็ถือเป็นรายได้ทั้งที่พักทั้งค่าใช้จ่ายจำนวนถึง สิบ วันด้วยเนี่ยนะครับ ถือว่าค่อนข้างมหาศาล แต่ ที่เป็นหลักภูมิใจก็คือทั้งคนไทยและคนต่างประเทศด้วยคือภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่เป็นประเทศหรือเป็นเมืองของกรุงเทพด้วยที่พร้อมสำหรับในการจัดงานใหญ่ๆระดับโลก เขาต้องมั่นใจไม่งั้นเขาไม่มานะครับ ซึ่งก็จะส่งผลไปสู่ระยะยาวก็คือความมั่นใจในการลงทุนในประเทศไทย
สำหรับงานเทศกาลหุ่นโลกกรุงเทพ สองพันสิบสี่ จะเปิดให้ชมฟรีวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่บริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์พื้นที่ใกล้เคียงและศูนย์การค้าสยามพารากอนซึ่งผู้สนใจสามารถติดต่อขอรายละเอียดเพื่อเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮาร์โมนีเวิลด์พับเพจ ดอท คอม
ชนะขาดทุกแรงบันดาลใจ Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
อะไรอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
เนี่ยแพ็คเล่นเน็ต สามจี ไม่อั้นจาก True Move H นะ
มีขายที่นี่ด้วยเหรอพี่
มีดิ เนี่ยแพ็คเล่นไลน์เฟซบุ๊กเอาไว้แชทกับเพื่อนเพื่อน
เพ่ไม่รู้อะไรก็ปิบกระปอยก็ปิบกระปอยก็ปิบกระปอย
แล้วใช้ไงอ่ะ
ง่ายๆก็ให้หยิบ
จอยรับรหัสไปเติม
ใช้ได้เลย
ง่าย
ใครๆก็ซื้อได้ แพ็คเสริมเติม True ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา คุ้ม
ดูแลครอบครัวก็หมดเวลาแล้ว ดีที่มีแอป True iService ไม่ต้องเสียเวลาไปถึงช็อปแล้วค่ะ แค่ดาวน์โหลดแอป True iService ทาง App Store หรือ Google Play และสมัคร True ไอ ดี ด้วยอีเมลหรือเบอร์มือถือ ล็อกอินทีเดียวจ่ายได้ครบ ทั้งค่าโทรของ True Move H ค่าเน็ตของ True Online และค่าบริการรายเดือนของ True Visions เอาเวลาต่อคิวไปช้อปปิ้งดีกว่าค่ะ True iService จัดการชีวิตให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทาง App Store หรือ Google Play
วันนี้ True Move H สามจี ครอบคลุมแล้วทั่วไทย เรามากันที่วัดผาตากเสื้ออำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ วันนี้มาดูกันสิว่าสุริมฝั่งโขงขนาดนี้เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์จะเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างครับสัญญาณโทรศัพท์
ใส่บดีเลยจ้ะ
โอ้ยนี่มันเครื่องเก่า สองจี นี่ สัญญาณเลยมีปัญหาไง เดี๋ยวเรามาทดลอง สามจี ของใหม่กัน
ฮัลโหลไอ้มื้อนี้ชัดแจ๋วเลยจ้ะ
สัญญาณ
ชัดอยู่ค่ะ
confirm
จ้า
เบิ้งทีวีกันได้เด้
โอ้ยชั่วโมงเอฟแห้งอีหลีค่ะ สัญญาณมันดีแท้
ขออัพลง เฟซบุ๊ก นะคะ อินเทอร์เน็ตเร็วมากเลยค่ะ
แรงจริง
True Move H ค่ะ
ทั่วภาคอีสานพิสูจน์แล้ว โทรชัดเน็ตแรงจริง True Move H เครือข่าย สามจี ที่หนึ่งของเรา
จังหวัดกาญจนบุรีเตรียมจัดฉลองใหญ่เสาร์นี้หลังซ่อมสะพานมอญเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ชาวนาสุพรรณบุรียืนยันไม่เลิกปลูกข้าวนาปรังแต่ขอลดพื้นที่การผลิตและเปลี่ยนไปปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทน
เปิดใจหญิงที่กลับคำให้การคดีดาบตำรวจสนเพชรเกษมข่มขืนเหยื่อบนโรงพัก
ติดตามได้ในเจาะลึกข่าวร้อน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะพาไปดูธุรกิจชุดแฟนซีค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่สร้างสีสันแล้วก็ความสวยงามอยากเป็นอะไรก็ได้เป็นอยากใส่อะไรก็ได้ใส่เดี๋ยวนี้คนมาเล่นธุรกิจนี้กันเยอะมากขึ้นค่ะแต่เขาจะแข่งขันกันในเรื่องของไอเดียและก็ความคิดสร้างสรรค์ไปดูกันค่ะว่าชุดแฟนซีจะสวยแปลกแค่ไหนจากรายงานพิเศษค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูธุรกิจที่เรียกได้ว่าสร้างสีสันรอยยิ้มสร้างความสนุกมองดูแล้วสวยงามเป็นธุรกิจที่จัดอยู่ในประเภท ดี ไอ วาย หรือ Do It Yourself ซึ่งหมายความว่าคุณอยากทำอะไรอยากเป็นแบบไหนคุณก็สามารถมีส่วนร่วมในการออกแบบในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นร่วมกับทางร้านได้ตามใจค่ะเคยพาคุณผู้ชมมาที่นี่แล้วหนึ่งครั้งแต่ครั้งนั้นเป็นหน้าเทศกาลแต่งงานแต่ว่าคราวนี้ร้านนี้รังสรรค์ห้องโถงด้านล่างจากชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวชุดไทยให้กลายเป็นอาณาจักรชุดแฟนซีช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงทำเงินลากยาวไปจนถึงปีใหม่โน่นละค่ะพอทั้งงานกีฬาสีโรงเรียนงานสัมมนางานเลี้ยงปลายปีมีมาไม่ขาดสาย วันที่เรามาเยี่ยมเยือนลูกค้าก็เดินเข้าออกไม่ขาดสายค่ะ ร้านนี้เก๋ตรงที่เขาจะมีการช่วยออกแบบชุดด้วย ลูกค้าบางกลุ่มเดินเข้ามามีแบบในใจมาแล้ว และเขาก็จะช่วยปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้ใหม่ด้วยการบริการ ทั้งมีการเช่าออกแบบและตัดค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเดินเดินเข้ามากลุ่มหนึ่งนี่สนนราคากันทีมละ สี่ถึงห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียว แต่ด้วยความเป็นกันเอง ความใส่ใจในรายละเอียด และผลงานที่ออกมาแต่ละชิ้นนั้น จึงทำให้ลูกค้าเลือกใช้บริการกันเป็นขาประจำ ซ้ำยังได้ลูกค้าบอกต่อด้วย ประสบการณ์กว่า สิบ ปีที่เปิดร้านมาอาศัยความเป็นมืออาชีพ และขยายฐานลูกค้าจากฝีมือและประสบการณ์ บวกกับการบริการที่ดี ปัจจุบันร้านห้องเสื้อคุณใหม่นั้นมีลูกค้าทุกระดับค่ะ ตั้งแต่ดาราบุคคลที่มีชื่อเสียง เด็กนักเรียน ไปจนถึงพนักงานบริษัท ส่วนราคานั้นก็มีขั้นต่ำตั้งแต่ สามร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาท ไปจนถึงหลักพันในการเช่า ส่วนราคาตัดนั้นก็ต่อรองราคาและมาปรึกษากับทางร้านได้
ธุรกิจแนวแฟนซีในปัจจุบันตอนนี้พี่ใหม่มองว่ามันมีแนวโน้มของการเติบโตสูงมากนะครับเพราะว่าเราขับรถไปที่ไหนก็แล้วแต่จะเห็นมันจะมีในส่วนของร้านเปิดหน้าร้านมามีชุดเต้นชุดแฟนซีต่างๆมากมายเลยทีเดียวครับจริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าที่ไม่น่าจะจัดแฟนซีพี่ใหม่มองว่าเขากล้าจัดแล้วนะเช่นธีมล่าสุดเลยที่พี่ใหม่ทำงานแต่งงานใหญ่เลยของคุณพีทพีระนะครับเขาจัดเป็นธีมแต่งงานแฟนตาซีเป็นธีมเอลฟ์ทุกคนในงานมีหูยาวมีเอลฟ์เป็นตลอดหมดเลยอ่ะอันนี้พี่ใหม่มองว่าแฟนซีก็ทำได้จริงๆแล้วงานแฟนซีเนี่ยถ้าคนมองแล้วจริงๆมันมีเกือบทุกเดือนนะอย่างตุลานี่ก็จะเป็นฮาโลวีนใช่ไหมฮะพฤศจิกาจะเป็นลอยกระทงนะคะธันวานี่ก็จะเป็นลักษณะของงานเลี้ยงปิดสิ้นปี เมษาก็ยังมีหลงสงกรานต์มาอีกอ่าถ้าคนทำธุรกิจแฟนซีแล้วสนุกกับมันจะรู้เลยว่าปีหนึ่งเราจะได้คิดอะไรใหม่ๆให้ลูกค้าของเราเยอะมากครับ
หากจะพูดถึงธุรกิจประเภทนี้ก็พูดได้ว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ในแนวสีสันดูแล้วสนุก เพราะเราสามารถออกแบบให้ตัวเองอยากเป็นอะไรก็ได้ บางคนอยากเป็นเจ้าหญิง อยากเป็นนางฟ้า อยากเป็นตัวตลก หรืออยากใส่ชุดนานาชาติ เอ อี ซี ก็สามารถเนรมิตได้หมดค่ะ ส่วนเด็กนักเรียนปีหนึ่งเขาก็จะมีกิจกรรมกีฬาสี ให้พวกเขาได้แสดงออก การประกวดกองเชียร์ ประกวดชุดแต่งกาย ก็เป็นอีกสีสันหนึ่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสร้างความสุขให้กับลูกค้าไปในตัว
วันนี้มาดูชุดงานกีฬาสีที่โรงเรียนค่ะ เพราะว่าที่โรงเรียนเขาจัดกีฬาสีเป็นประจำค่ะ ปีที่แล้วหนูก็มาดูที่ร้านที่ชุดร้านนี้ค่ะ แล้วก็ชุดสวยมากเลยค่ะ ปีที่แล้วได้ที่หนึ่งค่ะ ค่ะ มันก็จะมีอยู่สองปีนะคะ ปีที่แล้วอ่ะหนูจะมาให้พี่เขาดูให้เลย แต่ปีนี้หนูจะมาให้มาดีไซน์ของหนูเองแล้วให้พี่เขาช่วยดูว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ ชุดมีส่วนสำคัญมากเลยค่ะ ถึงหนูหน้าตาไม่สวยแต่ชุดออกมาสวยทุกอย่างมันก็เป๊ะอะค่ะ
ปัจจุบันมีธุรกิจประเภทนี้เกิดขึ้นมากมายค่ะ หลายร้านต้องหาจุดเด่นจุดต่าง ร้านไหนมีลูกค้าเข้าอยู่ตลอดก็เรียกได้ว่าอยู่รอดในยุคนี้ นอกจากราคาที่ลูกค้าเลือกใช้บริการแล้ว ของที่ลูกค้าได้ไปก็ต้องดีสมกับราคาด้วย ซึ่งแต่ละงานชุดแต่ละชุดนั้นแน่นอนเรียกว่าแข่งกันในเรื่องของความสวยงามค่ะ แล้วก็แข่งไอเดียด้วย เมื่อผลงานออกไป แน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงตอบรับ สุดท้ายลูกค้าก็จะตามหาเจ้าของร้านบอกเราอย่างอารมณ์ดีค่ะว่าการทำธุรกิจนี้ต้องเอาใจใส่ลงไปด้วย บวกกับความชอบส่วนตัว ความรักที่จะทำ ทำให้เขาสนุกทุกๆ ครั้ง เวลาที่ได้ช่วยออกแบบ ช่วยแต่งตัวให้กับลูกค้า รายได้ที่ได้มาถือว่าเป็นกำไรในการทำธุรกิจ แต่ถ้าว่างานออกมาดี ลูกค้าได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้าเมื่อสวมใส่ คำชื่นชมในการให้บริการก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่สร้างสีสันให้กับงานงานนั้นแหมใกล้ปลายปีแล้วคิดธีมกันไว้เลยค่ะว่าอยากจะเป็นอะไร วันนั้นที่ฉันไปลองดิฉันอยากเป็นนางฟ้า
อุ้ยตาย
ค่ะโอ้โห เลิศนะคะ
<laughs> ค่ะ
เห็นมีคนเป็นสโนไวท์ไปแล้วนะคะใน
อ่าใช่ค่ะ
เพราะปกติถ้าธรรมดาเราก็ไม่ได้ใส่อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ทีวีนะ
แล้วเวลามีงานเลี้ยงถ้าแบบได้มีโอกาสใส่อย่างนี้ก็ก็น่าจะลอง
ค่ะ แหมมิน่าถึงตั้งชื่อว่าธุรกิจแฟนซีสร้างสีสันให้รางวัลชีวิตด้วยนะคะ
ใช
ข่อบคุณคุณธนชานันท์มากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วของรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจในค่ำคืนนี้นะคะ เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ